เทศบาลเมืองสุโขทัยธานี ได้รับการจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2480 ตั้งอยู่ในตำบลธานี อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย ซึ่งอยู่ตอนล่างของจังหวัดสุโขทัย มีพื้นที่ 3.5 ตารางกิโลเมตร และมีชุมชนรวมทั้งหมด 12 ชุมชน การบริหารงานของเทศบาลเมืองสุโขทัยธานี ประกอบด้วยฝ่ายบริหารและหัวหน้าส่วนราชการ ที่ทำหน้าที่กำหนดนโยบายและควบคุมความรับผิดชอบในการบริหารงานของเทศบาลเมืองสุโขทัยธานี ด้วยวิสัยทัศน์เทศบาลเมืองสุโขทัยธานีที่ว่า Creative City สุโขทัยธานีเมืองสร้างสรรค์ หัวใจคือชุมชน สร้างรอยยิ้มและความสุขให้คนธานี
การประเมินเกณฑ์ชี้วัดการบริหารจัดการที่ดีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หลักความคุ้มค่า โครงการฝึกอาชีพหลักสูตรระยะสั้น จัดทำขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ว่างงาน หรือกลุ่มผู้ที่สนใจ ได้มีโอกาสฝึกอาชีพ สามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพ สร้างรายได้ รวมทั้งส่งเสริมให้ประชาชน ได้ดำรงชีวิตตามแนวทางพระราชดำริ บนพื้นฐานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผู้เข้าร่วมโครงการว่างงานลดลง1% และมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างน้อย3%ของรายได้เดิม พัฒนาต่อยอด วางจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ถนนคนเดิน ตลาดประชารัฐ ไปสู่การนำสินค้าส่งออกต่างประเทศ หลักความรับผิดชอบ เทศบาลเมืองสุโขทัยธานี จัดทำคำสั่งมอบหมายหน้าที่แต่ละส่วนราชการ พร้อมทั้งประเมินผลการปฏิบัติงานทุก 6 เดือน และมีหน่วยตรวจสอบภายใน ทำหน้าที่ตรวจสอบ และประเมินผลการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆภายในองค์กร ปรับปรุง ยกระดับการให้บริการ ให้ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนได้อย่างรวดเร็ว เช่น การรับเรื่องร้องเรียนผ่านศูนย์บริการ One Stop Service เว็บไซต์เทศบาลเมืองสุโขทัยธานี Line Official Facebook และพอดีๆ ครอบคลุมการให้บริการ 24 ชั่วโมง เป็นการลดขั้นตอน ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายของประชาชน หลักความโปร่งใส การแก้ไขปัญหานกในเขตเมืองเทศบาล ได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานแก้ไขปัญหานกในเขต นำโดยคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่เทศบาล ประชาชนที่อาศัยในเขตพื้นที่ปัญหา และหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง เป็นคณะกรรมการดำเนินงานเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหานกในเขตเมือง เพื่อหาทางออกร่วมกัน และแก้ไขปัญหาได้สำเร็จ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่จำเป็นและเชื่อถือได้ ให้ประชาชนได้รับทราบอย่างสม่ำเสมอ ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เว็บไซต์ Line Official ถ่ายทอดสดการประชุมสภาเทศบาล ผ่าน Facebook เทศบาล หลักการมีส่วนร่วม โครงการการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการขยะมูลฝอยรวมแบบผสมผสาน โดยเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อมุ่งสู่เมืองคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืน แต่งตั้งคณะทำงานบริหารจัดการขยะมูลฝอย นำโดยคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่เทศบาล และประชาชนทั้ง 12 ชุมชน ร่วมกันแก้ไขปัญหา สร้างแนวทางเพื่อสร้างความตระหนัก ส่งเสริมให้มีการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางตามหลัก 3RS ส่งเสริมให้เกิดชุมชนต้นแบบในการจัดการขยะอย่างถูกวิธี เพื่อมุ่งสู่การจัดการขยะเป็นศูนย์ในเขตเทศบาลเมืองสุโขทัยธานี สุโขทัยธานี Zero Waste หลักนิติธรรม ออกเทศบัญญัติเรื่องการควบคุมการเลี้ยงหรือปล่อยสัตว์ พ.ศ. 2563 เพื่อจัดการปัญหาสุนัขจรจัด ควบคุมประชาชนให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันการปล่อยสุนัขจรจัดในเขตพื้นที่เทศบาล นอกจากนี้ยังมีการจัดบริการสาธารณะที่ครอบคลุม และเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าถึงการใช้บริการได้อย่างทั่วถึง เช่น ศูนย์บริการคนพิการทั่วไป เทศบาลเมืองสุโขทัยธานี ศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมในจังหวัดสุโขทัย ศูนย์ช่วยเหลือประชาชน ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน ศูนย์ยุติธรรมชุมชนเทศบาลเมืองสุโขทัยธานี ให้บริการประชาชนด้วยความเสมอภาคและไม่เลือกปฏิบัติ หลักคุณธรรม ด้วยภารกิจหน้าที่ของเทศบาล มีความครอบคลุมตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตาย ทำให้เทศบาลดูแลคนในพื้นที่ได้อย่างครอบคลุมทุกกลุ่มวัย เทศบาลเมืองสุโขทัยธานี ได้ประกาศเจตนารมณ์ No Gift Policy งดรับ งดให้ของขวัญ หรือประโยชน์อื่นใด เพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมการทำงานอย่างโปร่งใส ให้สาธารณชนได้รับทราบ และเน้นย้ำถึงความตั้งใจในการดำเนินงาน และให้บริการแก่ประชาชนด้วยความสุจริตและเป็นธรรม การประเมินเกณฑ์ชี้วัด โครงการนวัตกรรมท้องถิ่น ศูนย์คอยฮัก คนรักน้องหมา เทศบาลเมืองสุโขทัยธานี เทศบาลเมืองสุโขทัยธานี ได้รับเรื่องร้องเรียน ปัญหาสุนัขจรจัด เช่น สุนัขไล่กัด เกิดอุบัติเหตุทางถนน ส่งเสียงดังรบกวน จำนวน 109 ข้อร้องเรียน ต้องเสียงบประมาณเพื่อการจัดการสุนัขจรจัดเป็นจำนวนมาก สุนัขจรจัดเป็นพาหะของโรคพิษสุนัขบ้า ประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าทุกปี ประชาชนที่ถูกสุนัขกัด ต้องฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า วัคซีนป้องกันบาดทะยัก การถูกสุนัขจรจัดรบกวน ทำให้ขาดความเชื่อมั่น ด้านความปลอดภัยในการท่องเที่ยวและพักอาศัย จึงจัดทำประชาคมในชุมชน รับฟังปัญหา สร้างความมีส่วนร่วมของประชาชนทั้ง 12 ชุมชน ออกเทศบัญญัติเรื่องการควบคุมการเลี้ยงหรือปล่อยสัตว์ พ.ศ. 2563 สร้างความรอบรู้ในการเลี้ยงสุนัขผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เพจหาบ้านให้น้องหมา สร้างเขตปลอดโรคพิษสุนัขบ้า โดยฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในเขตพื้นที่ทุกปี คิดเป็นร้อยละ 99 โดยปี พ.ศ. 2557 ถึง 2560 ได้จับสุนัขจรจัดเข้าสู่สถานพักพิงอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย ต่อมาได้ปิดทำการ เพราะขาดแคลนงบประมาณ ส่งผลให้ปริมาณสุนัขจรจัดในพื้นที่เพิ่มขึ้น ในปี พ.ศ. 2561 ถึง พ.ศ. 2563 ได้นำสุนัขจรจัดที่ได้รับการร้องเรียนมาไว้ในกรงพักพิงชั่วคราวของเทศบาล ด้วยข้อจำกัดของพื้นที่ชุมชนเมืองและงบประมาณ ในปี พ.ศ. 2564 ถึง พ.ศ. 2566 จึงได้ดำเนินโครงการหาบ้านให้น้องหมา จัดตั้งศูนย์คอยฮักคนรักน้องหมา เทศบาลเมืองสุโขทัยธานี บริเวณอาคารว่าง ภายในสถานีกำจัดขยะมูลฝอย สร้างสื่อสังคมออนไลน์ Facebook กลุ่มหาบ้านให้น้องหมา เทศบาลเมืองสุโขทัยธานี เป็นสื่อกลาง สร้างเครือข่ายคนรักสุนัข และหาบ้านให้กับน้องหมาน้องแมว รวมถึงการแจ้งข่าวสาร ความรู้เกี่ยวกับสุนัข ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งในเขตและนอกเขตพื้นที่เทศบาลจำนวน 2,565 คน มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU กับปศุสัตว์อำเภอเมืองสุโขทัยและสาธารณสุขอำเภอเมืองสุโขทัยเพื่อทำหมันสุนัขและแมวจรจัดในเขตเทศบาลฟรีอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี พ.ศ. 2564 จนถึงปัจจุบันจำนวน 1,355 ตัว มีระบบอาสาสมัครเพื่อช่วยดูแลสุนัขจรจัดและประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆร่วมกับเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบตามแหล่งที่มาของสุนัขและแมวจรจัด จากพงหญ้า บ้านร้าง วัด โรงเรียน หน่วยงานราชการในชุมชน จับลูกและแม่สุนัขจรจัดมาบริบาล อาบน้ำให้อาหาร กำจัดเห็บหมัด ถ่ายพยาธิ ทำหมันให้แม่สุนัข ก่อนส่งมอบให้ผู้อุปการะ สุนัขจรจัดที่ได้รับการหาบ้านจากเทศบาลจำนวน 209 ตัว นอกจากนี้สมาชิกในกลุ่มหาบ้านให้น้องหมา เทศบาลเมืองสุโขทัยธานี ใช้สื่อนี้ในการหาบ้านให้น้องหมาได้มากกว่า 1,200 ตัว ก่อนการรับอุปการะ ได้จัดทำสัญญาเงื่อนไขการรับอุปการะ ทำทะเบียนติดตามสุนัขและแมว นัดหมายทำหมันฟรี และมีเจ้าหน้าที่ติดตามเยี่ยมบ้านออนไลน์ ติดตามพัฒนาการ ให้คำแนะนำการฉีดวัคซีน และทำหมันฟรีทุกตัว การประเมินผลการดำเนินงานเพื่อปรับปรุงและพัฒนาโครงการ เพิ่มการดูแลสุนัขและแมวแก่ และป่วยหรือถูกทอดทิ้งให้เข้าถึงบริการ จัดประชุมระดมความคิดเห็นในการแก้ปัญหาสุนัขจรจัดร่วมกับอปท.ข้างเคียง ปศุสัตว์อำเภอ ประชาชน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เผยแพร่นวัตกรรมให้กับอปท.ที่ศึกษาดูงานจำนวน 5 อปท.ประโยชน์ของโครงการนวัตกรรมที่เกิดขึ้น ด้านการควบคุมประชากรสุนัขจรจัด เปลี่ยนสุนัขจรจัด เป็นสุนัขที่มีเจ้าของจำนวน 1,409 ตัว ส่งผลให้ชุมชนมีความปลอดภัย ลดความขัดแย้งระหว่างประชาชนกับสุนัขจรจัด ด้านสาธารณสุข เป็นเขตปลอดโรคพิษสุนัขบ้า ด้านการสร้างจิตสำนึกรอบรู้ และตระหนักถึงความสำคัญของการเลี้ยงสุนัขอย่างถูกวิธี ด้านการท่องเที่ยว ส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน มีภาพลักษณ์ที่ดี เมืองท่องเที่ยวที่ใส่ใจสวัสดิภาพสัตว์ เมืองปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า คนและสัตว์อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข โครงการนวัตกรรมศูนย์คอยฮักคนรักน้องหมา เป็นการบริหารทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ด้านพื้นที่ที่มีขนาดเล็กในชุมชนเมือง และด้านงบประมาณ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แก้ไขปัญหาสุนัขจรจัด ควบคุมจำนวนสุนัข ไม่ให้เกิดปัญหาสุขภาพ มีความปลอดภัยให้กับชุมชน เป็นการนำนวัตกรรมมาแก้ไขปัญหาชุมชนอย่างยั่งยืน คนและสัตว์อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ตามพระปณิธานสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี